สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของโฉแชร์โลวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรามาคาเฟ่ที่ชื่อว่า
korelab
korelab มากับ น้อง Valen นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันถ่ายรูปสวยๆเพียวๆไปฝาก ไปกันเลยครับ วันนี้คุยเยอะไปหน่อย วันนี้น้องชวนคุยเยอะไปหน่อย เสียงไม่มี นะครับ เข้า เชิญ
เปิดยังไงอะ พี่เปิดดิ อะไร ไม่เขาจะบอก
ได้แล้ว ได้1 R แล้ว ได้พวก1 R Very beam very good อันนี้คืออะไรครับ
ช็อกโกแลตเย็นค่ะ
ปิดให้ด้วยปิดให้ด้วยจ้า
เปิดวะเมื่อกี้ เปิดไม่เป็นอ่ะ
นี่บรรยากาศรอบๆร้าน ดีอยู่ดีอยู่ มีเล็บให้ดูไหม
ถ่ายแบบว่า เหลือข้างบนเยอะๆใช่เข้าใจปะ
อ๋อ ทิ้งสเปซข้างบน เข้าใจเข้าใจ รัว มาครับถึงเวลาชิม
ชิมแล้ว
เป็นไงบ้างครับอันนี้
โอเคแต่ยังไม่ได้คนเลยค่ะ ก็โอเคนะคะแบบไม่หวานมาก ช็อกโกแลตก็ขมปลายๆปกติ
อืม อืม
ดีได้ได้อยู่
ดี อืมอืม
ได้อยู่แปลว่า
แปลว่า ได้
ได้ ได้อยู่แปลว่าได้
อ่า เออ อันนี้มาลองชิมของ โฉแชโลมั่งครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ korelab อยุธยา อันนี้ เบอร์รี่ เบลมบีมบีม
บีนบีน บีน
เบอร์รี่บีมเป็นกาแฟกับ ส้มมั้ง
อืม
เฮ้ย
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อืมใช่เหรอ
มันเป็นแบบอเมริกาโน่อ่อนๆผสม
อ๋อ
น้ำแบบผลไม้เบอร์รี่อ่ะ เปรี้ยวๆเข้ากัน Very good
Very good
ไปถ่ายรูป เฟี้ยวๆเดี๋ยวลงให้ดูในช่อง Facebook YouTube Fanpage อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม จบไปแล้วนะครับผมกับ ร้าน korelab มาแบบเร็วไปแบบเร็ว
ยังไงอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่โฉด้วยนะคะโฉแชร์โล
เออ
ได้